สวัสดีครับ สวัสดี FC Inter Dumping on Tour ครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพา ท่านผู้ชมนะครับ ไปที่บ้าน โพนพระองค์นะครับ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่นะครับ เมื่อคืนเราก็กลับมาบ้านนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ วันนี้นะครับ มี FC ครับ หรือว่า เสี่ยป๋องของเรานะครับ ที่อยู่บ้านโพนพระองค์นะครับว่าอ้าวเสี่ยวันนี้วิ่งงานนะครับ เขาก็ไลฟ์สดก็เลยทักหานะครับ ว่าผมวิ่งงานครับ ฝนตกก็วิ่งได้นะครับ ก็เลย จะไปถ่ายคลิปนะครับ หน้างานแบบนี้คงจะมันกันเลยนะครับ ก็หน้างานน่าจะเป็นวิ่งเที่ยวหรือว่า ถมแปลงอะไรนั้นเราก็ยังไม่รู้นะครับ เขาก็ส่งพิกัดมาให้แล้วนะครับ เราก็กำลังเดินทางไปนะครับ หลังจากที่กลับมาบ้านนะครับ เมื่อคืน ฝนถล่มนะครับ ฝนถล่มเราก็เลยกลับมาพักสัก 2-3 วันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยลงไปลุยงานกันต่อนะครับ ท้องฟ้าก็ฝนก็ยังปล่อยๆนะครับ โอ้ยทำไมเขย่าแท้ น่าจะสั่นนิดนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ เราก็ได้เลี้ยว ลงมาแล้วนะครับ ที่เสี่ยป๋อง นะครับ เสี่ยป๋องหรือว่า เสี่ยใหญ่เนาะ หนุ่มใหม่ไฟแรงนะครับ ใช่ไหมเนาะ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าวิ่งงานได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าวิ่งได้เราก็จะถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าน่าจะทุกที่นะครับ ที่โดนฝนถล่มนะครับช่วงนี้ โอเคต่อครับ เมื่อกี้โทรถามทางนะครับ เราไป ผิดทางนะครับเมื่อกี้ ได้พิกัดใหม่ครับบอกว่าให้มาทางนี้ว่างั้น ตรงมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะได้เจอนะครับ วันนี้ได้มันกันแน่นอนนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นดินทรายนะครับ ได้เด้ากันแน่นอนนะครับ <laughs> เสี่ยป๋องบอกวันนี้เด้าดินทรายครับ เป็นทรายเด้านะครับ แถวบ้านเรานี่นะมันเป็นทรายนะครับถ้าฝนตกนี่ก็วิ่งได้แต่ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็ งานเข้าเหมือนกันนะครับ โอ้ข้าวสวยนะฝั่งนี้ นี่ครับข้าว ผมไม่เคยมาฝั่งนี้นะครับผมไม่เคยมาเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับนี่เส้นนี้ ตามตรงเลยผมไม่เคยมานะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็นครั้งแรกเพราะผมไม่เคยมานะครับ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เคยมานะครับพูดผิดนะครับน่าจะเป็นเส้นนี้แหละครับ ถนนเส้นนี้นะครับที่ผมไม่เคยมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่หน้างานเลยดีกว่านะครับ อ้าวนะเจอแล้วครับ อ้าวอยู่ใกล้ๆนี่เองครับแหมเมื่อกี้ว่าจะ ตัดต่อให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะ อยู่ตรงนี้นี่เองครับ นี่ครับทางเข้าครับ หรือว่ารูกับดักนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ ของทีมงานเขาครับ โอเคเดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับเราก็มาถึง หน้างานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงหน้างานของเสี่ยป๋องนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ เอาเมียคนเนี่ย ฮะ
ผมมีผู้เดียว
อ๋อ เอาไป นี่ครับ เป็นทรายเด้านะครับ สวัสดีครับ
ครับ
แลนจะขั้นเนี่ยครับ
ฮะ
แลนจะขั้น
สี่
อ๋อ นี่ครับทีมงาน ถึงแม้ว่าฝนตกแต่ก็ยังวิ่งนะครับ นี่ครับเป็นทรายเด้านะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ